ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ Sport Heritage รุ่นใหม่ XSR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ที่ได้มีการเชิญสื่อมวลชนไปร่วมงานแถลงข่าววันที่ สิบหก สิงหาคมที่จะมาถึงนี้ ถึงแม้ว่าทาง Yamaha จะยังไม่ได้มีการแจ้งข่าวกับสื่อมวลชนว่าจะเป็นการเปิดตัวรุ่นอะไร แต่ขณะนี้นะครับข้อมูลที่มีอยู่ชัดเจนมากว่า Yamaha จะเปิดตัว XSR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อย่างแน่นอน มันคือ Sport Heritage รูปแบบใหม่ ผสมผสานกันระหว่างความเป็น Sport Naked ที่มีความทันสมัย กับดีไซน์โค้งมนกลมกลืนในแบบสปอร์ตคลาสสิก ให้ความรู้สึกของความเป็น Modern Retro หรือ Sport Heritage ที่แตกต่างจากสปอร์ตคลาสสิกทั่วๆไป โดย XSR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นั้นจะใช้โครงสร้างตัวถัง Delta Box เช่นเดียวกันกับของ เอ็ม ที สิบห้า และ วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า เครื่องยนต์ชุดเดียวกันครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี Single Overhead Camshaft สี่ วาล์ว มีหม้อน้ำระบายความร้อน พร้อมวาล์วแปรผัน วี วี เอ ให้พลังอัตราเร่งที่ดีเยี่ยม เหนือกว่าสปอร์ตคลาสสิกธรรมดาทั่วๆไป มันให้พลังสูงสุด สิบเก้าจุดสามหนึ่ง แรงม้าที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที สิบเจ็ดจุดแปด นิวตันเมตรที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที กระบอกสูบไดอะซิล ลูกสูบ forged อัดขึ้นรูป แหวนเคลือบผิวแข็งพิเศษนะครับให้ความทนทานที่แตกต่างจากรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตทั่วไป มีslipper clutch นะครับลดแรงกระชากของการเปลี่ยนเกียร์ให้นุ่มนวลมากขึ้น มี หก เกียร์ สวิงอาร์มหลังแบบอลูมิเนียม สวยงามเหมือนกันกับรุ่นของ เอ็ม ที สิบห้า และ อาร์ สิบห้า จุดขายสำคัญของเจ้า XSR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นอกจากดีไซน์ที่มีความเป็น Sport Heritage แล้ว ยังมีชุด Upside Down หน้า เช่นเดียวกันกับรุ่นของ อาร์ สิบห้า และ เอ็ม ที สิบห้า เบาะนั่งสบายกว่า ซึ่งอาจจะเป็นเบาะนั่งที่เป็นลักษณะของตอนเดียวยาวๆ นั่งสบาย หรือเป็นเบาะสองตอน แต่เป็นเบาะชิ้นเดียว ที่แตกต่างจากรถสปอร์ตของ เอ็ม ที สิบห้า และ อาร์ สิบห้า แน่นอนครับว่ารถสไตล์นี้ไฟหน้าต้องทรงกลม เรือนไมล์กลม ไฟท้ายกลม ซึ่งจะแตกต่างจาก เอ็ม ที สิบห้า แบบคนละทิศคนละทาง แต่ว่าพื้นฐานส่วนใหญ่ของเครื่องยนต์ ตัวถัง วงล้อ upside down หน้าโช้คอัพหลัง สวิงอาร์ม ทุกอย่างเหมือนกัน แตกต่างกันที่ดีไซน์ภายนอก คำถามน่าสนใจก็คือว่า เจ้า XSR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คันนี้จะมีราคาเท่าไหร่ ถ้าดูจากราคาพื้นฐานของ วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า ที่วางไว้ เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท เอ็ม ที สิบห้า เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท นี่คือราคาปกติครับ เพราะฉะนั้นราคาของ XSR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นั้น น่าจะใกล้เคียงกับทั้ง เอ็ม ที สิบห้า และ วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า ก็คือประมาณ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ถึง เก้าหมื่นแปดพัน บาท เพราะฉะนั้นราคานี้คือราคาปกติที่ควรจะเป็น อย่างไรก็ตามครับ การเปิดตัวครั้งนี้ของ Yamaha XSR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นั้นดูเหมือนว่า ทิศทางของตลาดมอเตอร์ไซค์เมืองไทยขณะนี้อยู่ในช่วงขาลง ภาวะเศรษฐกิจนั้นอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ กระแสสปอร์ตที่เกิดขึ้นในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา ต้องบอกเลยครับว่าเป็นทิศทางที่ในช่วงมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ จากที่มีการเติบโตมาอย่างต่อเนื่องหลายปี วันนี้สปอร์ต หนึ่งร้อยห้าสิบ สามร้อยซีซี มียอดขายลดลง เหตุผลสำคัญข้อหนึ่งก็คือว่าเรื่องของราคาที่มีการปรับสูงขึ้นสูงขึ้นจนขณะนี้นะครับสปอร์ต หนึ่งร้อยห้าสิบซีซี นั้นใกล้ๆ หนึ่งแสน บาทเข้าไปแล้ว หลายคนบ่นกันมากครับว่าไม่น่าเชื่อนะครับว่าสปอร์ตวันนี้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซี จะมีราคาที่แตะ หนึ่งแสน หรืออาจจะเกิน หนึ่งแสน บาทไปแล้วก็เป็นได้นับจากนี้ไป เพราะฉะนั้นผมมองครับว่าถ้า Yamaha อยากให้ XSR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มียอดขายที่สูงขึ้น ดีขึ้นกว่า เอ็ม ที สิบห้า หรือแม้แต่ อาร์ สิบห้า ก็ตาม Yamaha เองต้องมีการพิจารณาเรื่องของราคาหน้าร้านที่ถูกลง ให้อัตราการผ่อนส่งทำได้ง่ายขึ้น ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ถ้ามีการตั้งราคาที่สูงเทียบเท่ากับ เอ็ม ที สิบห้า เทียบเท่ากับ อาร์ สิบห้า ผมเชื่อว่ายอดขายนั้นอาจจะไม่สูงมากนัก ถ้าเป็นไปได้นะครับ ผมอยากเห็น Yamaha นั้นมีการปรับราคาที่ถูกลง อยู่ในจุดที่เหมาะสม ให้ทุกคนเนี่ยสามารถจับต้องได้ง่ายขึ้น และหลีกห่างจากราคาเส้นตายที่ หนึ่งแสน บาท เพราะว่ามอเตอร์ไซค์หลายรุ่นในขณะนี้ที่ตั้งราคาเฉียดเฉียด หนึ่งแสน บาท ไม่ถือว่าประสบความสำเร็จในการขาย ยอดขายทำได้ไม่มากนัก เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเจ้า XSR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คันนี้ต้องการยอดขายที่สูงขึ้น ผมบอกเลยครับว่าต้องต่ำลงมา อย่างน้อยก็ต้องถูกกว่า เอ็ม ที สิบห้า ถูกกว่า อาร์ สิบห้า หลายพันบาท ถ้าเป็นไปได้นั้นผมอยากเห็นราคาที่ประมาณ เก้าหมื่น ถึง เก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ ถ้ามาราคานี้แล้วก็ผมเชื่อว่าตลาดจะให้การตอบรับเป็นอย่างดี แม้ว่าเจ้า XSR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คันนี้จะยังไม่มีใครได้เห็นตัวจริงก็ตาม ต้องบอกเลยครับว่ามันเป็นแนวทางใหม่ เป็น Sport Heritage ที่แตกต่างจาก Sport Classic อย่างชัดเจน มันมีกลุ่มลูกค้าที่กว้างกว่า โอกาสทางการตลาดนั้นสูงกว่า Sport Classic ผู้ใหญ่ก็สามารถขับขี่ได้ คนทำงานก็ขี่ดี วัยรุ่นก็สามารถขับขี่ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นนะครับ กลุ่มลูกค้าของ XSR หนึ่งร้อยสิบห้า นั้นจะกว้างกว่า เอส อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ ก็น่าเสียดายครับ ถ้าหากว่า Yamaha จะตั้งราคาแบบปกติ ใกล้เคียงกับ เอ็ม ที สิบห้า หรือว่า วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า บอกเลยครับว่ายอดขายไม่ปังแน่นอนครับ ด้วยภาวะตลาดแบบนี้ เศรษฐกิจแบบนี้ ผมอยากเห็นจริงๆครับ Yamaha กล้าๆหน่อยนะครับทำราคาแบบช็อคไพรส์สร้างความแปลกประหลาดใจให้กับคนไทยได้เห็นว่า Yamaha ทำทุกอย่างเพื่อคนไทย ผมบอกเลยครับว่าราคานั้นถ้าออกมาโดนใจแล้วก็ XSR หนึ่งร้อยสิบห้า นั้นไปได้สบายๆครับ กับรถยุคใหม่ในขณะนี้ที่ต้องการการใช้งานแบบครอบคลุมทุกรูปแบบ จะขี่ในเมืองก็ได้ ขี่เท่ๆก็ดี ไปทางไกลก็ไม่ลำบากเกินไป อัตราเร่งทำได้ดี ความเร็วปลายทำได้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นถือว่าเพียงพอต่อการใช้งาน มาดูกันนะครับว่าการเปิดตัวของ Yamaha XSR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ในครั้งนี้ จะเปิดราคามาเท่าไหร่ จะโดนใจหรือไม่ มาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ